ดูโซฟาแล้วไม่มีค่ะ ก็เลยมาเดินแผนกเครื่องครัว เผื่อมีอะไรอยากได้ นี่ก็เป็นพวก เครื่องต้มกาแฟ นี่แบบสแตนเลสใช้นานนะคะเนี่ย ไม่แพงด้วยนะ สามสิบเก้ายูโร แบบนี้ทนทานนะคะเนี่ย ใช้ดีแบบนี้ มีหลากหลายให้เลือกค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่น เล็กๆ สำหรับใช้ในรถ นี่ก็เป็นพวก
Tja.
อบรมร้อนทั้งหลายแหละ นี่ใหญ่นะ ใหญ่ นี่ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่น สำหรับใช้มือในรถนะเนี่ย เนี่ยแบบนี้สวย